ไป รถออกตัวแล้วนะแม่นะ ไปด้วยกันนะไปวัดกันแม่ ไป ทุกคนอยู่เป็นเพื่อนแม่ตรงนี้นะ หนูให้แม่นั่งรถตู้โรงพยาบาลมาสบายๆเลย แอร์เย็นเจี๊ยบเลย โรงแรมริเวอร์แควร์แล้วนะแม่ เดี๋ยวจะถึงแยกวัดยวนแล้วนะจ๊ะไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะตรงอย่างเดียวนะ เนี่ยหนูอยู่ข้างหน้าแม่เลย พ่อก็อยู่พี่อ้นก็อยู่ เนี่ยเห็นไหม อยู่ครบเลยวันนี้ แยกวัดยวนนะแม่นะ ยังไม่ถึงนะ ตรงอย่างเดียวเลยจ้ะแม่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอเปิดทางให้นางสมศิริบุปผาวันแม่เอนะคะขอให้การเดินทางราบรื่นทุกประการนะคะไม่ติดไม่ขัดอะไรเลย ป่าช้าอังกฤษแล้วจ้าแม่ ใจเย็นเนาะ ออกจากโรงพยาบาลทุกอย่างหมดแล้ว ที่วัดเตรียมไว้ให้แม่หมดแล้วพ่อประสานงานบอกทุกคนหมดแล้ว กำลังเดินทางกันนะ เปิดทางให้นางสมศิริบุปผาวันแม่เอด้วยนะคะ อย่าขัดขวางเขานะ ขอให้เขาเดินได้สะดวกหนูซื้อทางซื้อโรงหมดแล้วนะ อ่า
ไม่ใช่โรงครับ บ้านหลังใหม่